อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความเบียดเบียน อนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ สุขียตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้เป็นบรมครูแห่งมวลหมู่ของเทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอโอกาสพ่อแม่ ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ในเช้าวันนี้ อาตมาภาพ ในนามพระวิญญาธิการวัฒนาฉันทโคเจ้าวาดวัดบ้านเชียนบนตำบลสกุด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็จะนำธรรมะ มาสื่อความหมาย ในเช้าวันนี้เป็นเรื่องของนิทานชาดก นิทานที่มีคติธรรมสอนจิตสอนใจให้กับญาติโยม ได้ฟัง หรือใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไร ถือว่าอาตมาได้ทำบุญ เป็นการเผยแผ่พระธรรมคำสอน ของพระศาสดา ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมผู้ที่ มีจิตเป็น กุศลมีจิตเป็นบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สำหรับนิทานที่จะ <coughs> นำมาสื่อความหมายในเช้าวันนี้ เป็นเช้าของวันที่หก พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ซึ่งเดินทางกันมาถึง ครึ่งของปีแล้ว ปีนี้ก็เดินทางมาถึงหก หกเดือนแล้ว อีกหกเดือนก็จะเป็น เปลี่ยนพศ เปลี่ยนร่างกาย คือร่างกายจาก ตอนที่เราแข็งแรงก็จะกลายเป็นร่างกายที่ เหี่ยวย่น เขาเรียกว่าเปลี่ยนร่างกาย เปลี่ยนได้หลายอย่าง ความความชราความแก่ก็เปลี่ยนไปด้วย แล้วก็อายุก็เพิ่มขึ้น ก็คือตัวเลขใช่ไหม นั่นแหละ มันเปลี่ยนทุกทุกปี เพิ่มทุกปี ฉะนั้นเราอย่าชะล่าใจ ในเรื่องของการเป็นอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติ วันเวลามันล่วงเลยไป ทุกวันทุกวัน ตื่นเช้ามาเราทำอะไร ความดีที่เราทำคืออะไร ก็รีบทำ พระพุทธเจ้าให้เรารีบทำความดี จะทำอะไรก็ตาม ขอให้เป็นความดี นั่นแหละ บุญก็จะเกิดขึ้น กุศลก็จะเกิดขึ้น วันนี้เช้านี้ มาฟังในเรื่องของ ลมกับดวงอาทิตย์ เป็นนิทานอีสปนะ ที่อาตมาจะนำมาพูดให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับ การใช้เมตตาและความอ่อนน้อมอ่อนโยน ใครที่ไม่มีความอ่อนโยน ฟังเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้จะให้ ความอ่อนโยนแล้วก็ให้ความเมตตาถ้าฟังแล้วนะ แทนการใช้ความแข็งกร้าว และความรุนแรงใครที่ เป็นคนที่ชอบความรุนแรงความแข็งกร้าว ฟังนะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับหลัก เมตตาธรรมอยู่ การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตา ถ้ามีเมตตาธรรมแล้วต้องมีอะไรขันติธรรม ความอดทน และความสงบนิ่งเรียกว่าขันติธรรม พูดตามหลักพระพุทธศาสนานะ ลมกับดวงอาทิตย์เป็นยังไง แล้วเรามาฟังกัน วันหนึ่ง ลมกับดวงอาทิตย์ถกเถียงกันว่าใครมีพลังมากกว่ากัน ขณะที่พวกเขากำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น ก็เห็นชายคนหนึ่งเดินอยู่บนถนน โดยสวมเสื้อคลุม ลมจึงท้าทายดวงอาทิตย์ว่า เรามาแข่งกันแข่งขันกันว่า ใครจะทำให้ชายคนนี้ถอดเสื้อคลุมบอกได้ก่อน ลมเริ่มก่อนโดย พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ หวังว่า ชายคนนั้นจะถอดเสื้อคลุมออกเพราะแรงลม แต่แทนที่เขาจะถอดเสื้อคลุมเขากลับกอดเสื้อคลุมไว้แน่นขึ้น เพื่อกันลมที่หนาวเย็น เมื่อถึงตาดวงอาทิตย์ มันส่งแสงที่อบอุ่นลงมายังชายคนนั้น ความอบอุ่นของดวงอาทิตย์ ทำให้ชายรู้สึกสบายและค่อยๆ ถอดเสื้อคลุมออกเอง สุดท้าย ดวงอาทิตย์เป็นฝ่ายชนะโยม เพราะมันใช้ความอ่อนโยนแทนความรุนแรง ข้อคิดคติธรรมจากนิทานลมกับดวงอาทิตย์ เป็นยังไง ความอ่อนโยนและเมตตามีพลัง มากกว่าความรุนแรง จำไว้นะ ความอ่อนโยนและความมีเมตตาเนี่ย มันจะมีพลังมากกว่าความรุนแรง คือเหมือนกับลมใช่ไหม ลมใช้พลังรุนแรงแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ขณะที่ดวงอาทิตย์ใช้ความอุ่น ความอบอุ่นและก็ ความอ่อนโยนได้ผล สอดคล้องกับหลักธรรมะเมตตาธรรม ซึ่งแปลความว่าความ เมตตาและความอ่อนโยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความ แข็งกร้าว ความอดทนและปัญญานำไปสู่ความสำเร็จโยม ดวงอาทิตย์รอจังหวะและใช้วิธีที่เหมาะสมขณะที่ใช้พลังโดยไม่คิดเราะให้รอบคอบ เป็นแนวคิดที่ตรงกับ หลักขันติธรรม ความอดทนและการไม่รีบเร่งในการตัดสินใจ การบีบบังคับ ไม่ได้ผลดีเท่ากับการให้ทางเลือก ลมพยายามบังคับให้ชายถอดเสื้อคลุมแต่เขากลับทำตรงกันข้าม ตรงกับแนวคิด อหิงสา คือการไม่ใช่ความรุนแรง แต่ใช้ปัญญาและความเมตตาแทน กลับดวงอาทิตย์ กับการนำไปใช้ชีวิตจริง รวมกับดวงอาทิตย์เนี่ย ที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตจริงก็คือในการทำงาน ผู้นำ ที่ใช้ความเข้าใจและความเมตตาในการบริหารย่อมได้รับ ความเคารพมากกว่า ผู้นำที่ใช้ความเข้มงวดและความรุนแรง ในการตั้งความสัมพันธ์ คือการพูดจาด้วยความอ่อนโยนช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่า การใช้อารมณ์รุนแรง ในการแก้ไขปัญหา การใช้เหตุผลและความสงบนิ่งสามารถนำไปสู่ทางออกที่ดีกว่าการใช้อารมณ์ นิทานลมกับดวงอาทิตย์เป็นเรื่องราวที่ ให้ข้อคิดเกี่ยวกับ พลังของความอ่อนโยนและความเมตตา ที่สามารถเอาชนะความแข็งกร้าวและความรุนแรงได้ หากเรานำหลักคำสอนจากนิทานเรื่องนี้ไปใช้ เราจะสามารถเป็นคนที่มีเมตตา อดอดทน และมีสติปัญญาในการรับมือสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขอเจริญพรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอเจริญพร